และตอนนี้ภาพก็ได้ตัดมาที่แคว้นเฟิงฟู่เมืองเหยียน เอ๋อะไรกันเป็นแค่เมืองเล็กๆเองแท้ๆแต่ทำไมถึงคึกคืนขนาดนี้กัน ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วพวกเราหาที่พักกันก่อนเถิด คืนนี้พักที่นี่สักคืนก่อนก็แล้วกัน และพรุ่งนี้เช้าพวกเราค่อยเดินทางกันต่อ และภาพก็ได้ตัดมาที่ข้างในโรงเตี๊ยม เรียนท่านลูกค้าทั้งสองท่านห้องพักของร้านเล็กๆของเราเต็มหมดแล้วแต่ยังพอมีอาหารให้ท่านพอรับประทานท่านว่าอย่างไรหรือ ตอนนี้มันเพิ่งเริ่มค่ำเองไม่ใช่หรือแล้วทำไมถึงไม่มีห้องว่างแม้แต่ห้องเดียวเลยล่ะ ท่านลูกค้าที่อยู่ด้านบนเหมาทั้งโรงเตี๊ยมไปหมดแล้วขอรับข้าก็จนปัญญาจริงๆขออภัยด้วยจริงๆขอรับ ไม่ทราบว่าในเมืองเหยียนแห่งนี้ยังจะมีโรงเตี๊ยมและที่พักอื่นๆอีกไหม ข้าน้อยมิขอปิดบังท่านลูกค้าว่ากันว่าท่านเจียนจุนได้เสด็จมาถึงแคว้นเฟิงฟู่ของพวกเราแล้ว เหล่ายอดฝีมือและผู้กล้าจากร้อยแคว้นต่างก็หลั่งไหลกันมาที่นี่เช่นกันตอนนี้การที่จะหาที่พักนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยขอรับ เจียนจุนกับเสี่ยวอันอย่างนั้นหรือ ข้าน้อยได้ยินมาว่าท่านเจียนจุนกำลังจะไปแสดงธรรมะที่เทือกเขาหลิวเย่ซึ่งอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะขอรับ เลยทำให้ห้องพักทั้งเมืองอาจจะถูกจองจนหมดเกลี้ยงเลยก็เป็นได้ขอรับ เป็นเช่นนั้นถ้าอย่างนั้นรบกวนเจ้าจัดอาหารและเหล้าให้ข้าสักหน่อยก็แล้วกันได้เลยขอรับได้เลยขอรับ รอให้พวกเขาลงมาแล้วค่อยถามว่าพอจะสละห้องให้ได้สักสองห้องไหม นี่ท่านทั้งหลายข้าได้ยินมาว่าท่านทั้งหลายได้เหมาทั้งโรงเตี๊ยมนี้เอาไว้ใช่หรือไม่ ไม่ทราบว่าพวกท่านพอจะสละสักสองห้องให้พวกข้าได้หรือไม่ขอรับ ข้ายินดีที่จะจ่ายเพิ่มเป็นพิเศษท่านว่าอย่างไร นี่แกนะไม่มีตาหรือยังไงคุณชายอย่างข้าดูเหมือนจะขาดเงินหรือยังไงรีบไปให้พ้นอย่ามาขวางหูขวางตาข้า ฟ่านอี้กวนทายาทตระกูลขุนศึกแห่งราชวงศ์ผิงฉี อี้กวนเจ้านะอย่าเสียมารยาทไปเลย มู่หลงหนิงรัชทายาทแห่งแคว้นวังหลวงราชวงศ์ผิงฉี ข้าน้อยเข้าใจแล้วพะยะค่ะฝ่าบาท การปรากฏตัวของเจี้ยนจุนในครั้งนี้จะดึงดูดเหล่าอัจฉริยะจากร้อยแคว้นชายที่สวมหน้ากากผู้นี้ดูลึกลับมิน้อยเลย นี่พี่ชายหากมิเป็นการรบกวนมากเกินไปลองให้ห้องเขาสักสองห้องดีไหมเจ้าคะ มู่หลงอี้คุณหนูแห่งวังหลวงราชวงศ์ผิงฉี การออกมานอกวังของพวกเราการที่มีมิตรภาพเพิ่มไว้บ้างก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร ในเมื่อเสี่ยวอี้เอ่ยปากแล้วก็ยกสองห้องให้พวกเขาก็แล้วกันขอบคุณมากเลยขอรับคุณชาย เช้าวันถัดมา นี่พวกท่านทั้งสองคนนะ การพักผ่อนเมื่อคืนเป็นอย่างไรบ้าง ก็พอใช้ได้อยู่นะ เพียงแต่เตียงธรรมดาในห้องธรรมดามันค่อนข้างแข็งนอนแล้วไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่เลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าท่านปรมาจารย์พูดติดตลกแล้ว เท่าที่ข้ารู้พระควรจะไม่เอนกายบนเตียงสูงนิ่มมิใช่หรือ ท่านผู้มีบุญคำนี้ผิดแล้ว พระพุทธบุตรผู้นี้แม้ละทางโลกมุ่งสู่ทางธรรม แต่เรื่องวัตถุนอกกายเช่นนี้ข้าละทิ้งไปนานแล้ว พวกเรามาจากราชวงศ์ผิงฉี ข้าน้อยชื่อมู่หลงหนิง ส่วนนี่คือน้องสาวของข้ามู่หลงอี้ มาจากวังมู่หลง มิทราบว่าท่านเดินทางมาเพื่อเฝ้ารอท่านเจียนจุนแห่งเขาหลิวเย่ใช่หรือไม่ ข้านะแค่เดินทางผ่านมาพอดีเลยแวะมาดูนะ ในเมื่อเป็นเช่นนั้นข้าก็จะไม่รบกวนท่านอีกแล้ว พวกเราไปเถอะได้เวลาออกเดินทางกันแล้ว และภาพก็ได้ตัดมาที่เทือกเขาหลิวเย่ เหอเมื่อ200 ปีก่อนแข็งแกร่งขึ้นไม่น้อยเลย ฮะเอ้นี่ท่านมีบุญรออาตมาด้วยสิ จุดสูงสุดของยอดเขาหลิวเย่ เจียนจุน ตู่กู่ชาง